ชักจะยังไงซะแล้วสิ ก็เรื่องบ่อนคาสิโนตรงจุดผ่านแดนช่องสายตะกูอำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์ที่มีเพจดังระบุว่ามีขาใหญ่ฝั่งไทยไปมีเอี่ยวด้วยจนสามขาใหญ่สายสีน้ำเงินต้องพาเหรดกันขึ้นโรงพักแจ้งความกันไปแล้วสำทับด้วยเสียงของวีระสมความคิดเลขาธิการเครือข่ายประชาชนต้านคอร์รัปชันที่ออกโรงมาเปิดโปงว่ารัฐบาลไทยยินยอมให้มีการก่อสร้างบ่อนคาสิโนที่ว่าบนพื้นที่อ้างสิทธิทับซ้อนจนอาจเข้าข่ายมีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 157 ฐานละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ในขณะที่ฝ่ายรัฐก็เรียงหน้าออกมาโต้ทั้งอนุสรณ์แก้วกังวานผู้ว่าบุรีรัมย์ธัญญาเนติธรรมกุลอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชและพันเอกวินไทยสุวารีโฆษกกองทัพบกต่างก็ยืนยันว่าบ่อนคาสิโนที่ว่าไม่ได้ตั้งอยู่ในเขตฝั่งประเทศไทยแน่นอน ต้องระวังกันหน่อยข้อแก้ต่างของอนุสรณ์ธัญญาวินไทยที่ถือว่าตรงกับความจริงแต่เป็นความจริงแค่ครึ่งเดียวที่ location ของคาสิโนใหม่นี้อยู่ฝั่งกัมพูชาแต่ก็ประชิดติดชายแดนไทยเป็นพื้นที่อ้างสิทธิ์ระหว่างกันอยู่เห็นว่ามีข้อตกลงของคณะกรรมการปักปันเขตแดนสองฝ่ายกันพื้นที่ตรงนี้ไว้ฝั่งละ130 เมตรไม่มีการก่อสร้างใดๆจนกว่าจะได้ข้อยุติแต่พอวีระตั้งข้อสังเกตขึ้นมาเจ้าหน้าที่รัฐไทยต่างก็พร้อมใจชักแถวออกมาปกป้องเสียอีกระวังนะ วันนี้อาจจะยังไม่เสียดินแดนแต่เผื่อวันหนึ่งมีข้อพิพาทกันขึ้นมาคำพูดวันนี้มันจะย้อนมาทำร้ายประเทศและก็ต้องจารึกในประวัติศาสตร์ว่าใครกันที่มันทำให้ประเทศต้องสูญเสียดินแดน ไม่ต้องไปฟังคนอื่นไกลก็บิ๊กป้อมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกและรัฐมนตรีกลาโหมก็บอกเองว่าที่ตั้งคาสิโนใหม่ถึงจะไม่ใช่พื้นที่ทับซ้อนแต่ก็เป็นพื้นที่อ้างสิทธิ์ที่ยังไม่ชัดเจนโดยต่างฝ่ายก็ต่างอ้างสิทธิ์ยังไม่รู้ว่าใครเป็นใครต้องรอให้ปักปันกันเสร็จก่อน ยิ่งพูดก็ยิ่งมัดตัวเองเมื่อยังไม่ชัดเจนแล้วปล่อยให้อภิมหาบ่อนคาสิโนมาสร้างทิ่มตาทหารไทยขนาดนั้นได้ยังไงอธิปไตย130 เมตรยังรักษาไว้ไม่ได้แล้วจะไปทำอะไรกินก็หวังว่าจะเป็นการดูแผนที่ไม่ขาดอ่านกฎหมายไม่ละเอียดมากกว่ามีใครเอาอะไรมาบังตาจนคอมเมนต์ให้ประเทศเสียเปรียบได้ขนาดนี้ ว่าด้วยเรื่องรักษาอธิปไตยหน้าที่หลักของทหารไทยก็อีกแค่อธิปไตยในพื้นที่ทับซ้อนหรืออ้างสิทธิ์130 เมตรยังไม่มีหือมีเออยังจะมีการดิ้นรนไขว่คว้าหาเรือดำน้ำมาประจำการเสริมบารมีให้กองทัพไทยให้ได้ทั้งตัวพี่ใหญ่พลเอกประวิตรที่นับวันก็ยิ่งเสียงดังขึ้นตามลำดับว่าต้องมีต้องได้แถมยังไปดูที่ทางสร้างอู่จอดเรือดำน้ำแถวๆสัตหีบแล้วราวกับมั่นใจว่างานนี้ไม่พลาดแน่ สอดรับกับเสียงของนายกตู่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาที่เลิกพูดเรื่องจำเป็นหรือไม่จำเป็นไปแล้วแต่ข้ามช็อตไปแจกแจงรายละเอียดว่าทำไมต้องเป็นเรือดำน้ำจีนตามประสาคนงบน้อยแต่รสนิยมสูงเลยเลือกแบบราคาถูกที่สุดแต่คุณภาพใช้ได้ซึ่งพี่จีนก็ตอบโจทย์เพราะนอกจากจะผลิตรุ่น Limited Edition แบบ Thailand Only แล้วยังมีโปรโมชั่นนาทีทองซื้อ2แถม1แบบนี้ยิ่งพลาดไม่ได้ไปกันใหญ่และเมื่อถอดรหัสคำพูดผู้เกี่ยวข้องแต่ละคนโดยเฉพาะ2บิ๊กคสช.จินตนาการตามได้เลยว่าโครงการนี้น่าจะไปไกลกว่าที่เราท่านรับรู้กันเสียอีกสงสัยนิดหนึ่งว่าถ้ามีโปรโมชั่น2แถม1จริงๆงบประมาณ 36,000 ล้านบาทที่เคยขออนุมัติไว้ก็น่าจะลดลง1ใน3นะแต่ถ้ายังใช้งบเท่าเดิมก็ไม่น่าจะเอาโปรโมชั่นแบบกระทะโคเรียคิงมาหว่านล้อมคนไทยให้มันเมื่อย บางทีก็รู้สึกแปลกไม่น้อยสังเกตว่าพอมีประเด็นที่สังคมสนใจอันเกี่ยวกับความไม่ชอบมาพากลของกองทัพรัฐบาลและคสช.เจ้าของเพจแสนไลค์ YouTube อีก60 ล้านวิวอย่างเทิดศักดิ์เจียมกิจวัฒนาผู้ตั้งตัวเป็นกูรูรู้ไปหมดทุกเรื่องก็ดูจะเอาหูไปนาเอาตาไปไร่ประมาณว่ารู้ไปทุกเรื่องยกเว้นเรื่องเน่าๆของผู้มีอำนาจไม่สนใจแม้แต่จะเอ่ยเอื้อนถึงในรายการคงปรารถนาที่จะทำตัวเป็น IO ให้ผู้มีอำนาจอย่างเดียวเป็นแบบนี้ผู้ใหญ่น่าจะเมตตาตั้งไปช่วยทีมโฆษกไก่อูพลตรีสรรเสริญแก้วกำเนิดให้มันรู้แล้วรู้รอดจะได้ให้ข่าวอย่างเป็นทางการไม่ต้องมาเหนียมๆแบบนี้